แล้วมัสยิดขอประวัติมัสยิดนี่นะครับ
จำไม่ค่อยได้แล้ว
<laughs> ตอนเด็ก
<laughs> ตอนเด็กๆก็จำไม่ได้ย้ายถิ่นฐานจากนี่ไปอยู่หนองจิก
ๆอ๋อ
มานาน
โอเค
แต่ว่า
ฮะ
พ่อแม่เกิดที่นี่แหละ
อ๋อบ้านเดิมที่นี่เลย
บ้านเดิมที่นี่
ไกลจากบ้านเดิมกี่ร้อยเมตร
โอ้โหไม่ จากบ้านเดิมประมาณ เกือบ1 กิโลได้มั้ง
และตอนเด็กๆเคยมาที่นี่ไหมเคยอยู่บาลาซอนี่
เกือบพันเมตร จำไม่ค่อยได้แล้ว
จำไม่ค่อยได้โตที่นู่นเลย
โตที่นู่นเลย
อ๋อ อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
Jauh buku sikit.
โอ้ยที่นั่นดอกละ